เออ
แล้วกลัวกูลงได้
มึงไปเล่นบ้างไป เร็ว มึงมาเลย
มีครับจะมาสอนวินนิว
จะไปสอนวิมีครับ
อยู่ไม่เยอะไม่สอนวินนิว
เดี๋ยวกูเอาไปลง YouTube สเต็ปว่าง ตั้งโพส
ยูทูบเลยแล้ว
เออใช่ปะ
เข้าไปดูการเต้นดีกว่าเข้าไปดู
เอาข้ามครับ ครับ เต้นสุ โย เต้นติ เข้าไปเต้นสุ เนี่ยเอา เอาแขนเตะไปเลยแล้วเอาแขน
เอาแขน ไอ้ต้าบอก
เนี้ย ตรงเนี้ยมันต้องใจละตรงนั้น
เออ
ตั้งให้ดูตั้งให้นิ่ง
เนี่ยไอ้ต้าบอกทำ
ตั้งให้ดูมันไหนบอกให้ดู
เฮ้ย คือได้
แค่จะเปลี่ยนแค่จะเปลี่ยนเลย
เอ้า Are you ready?
กูดิฮอสี่ โอ โอที่ร้องไห้
Let's go.
โอตามดับ
เออ
เอาแขนไว้
ซิกจี
หัวเข่า
ซิกจีร้องไห้
เอาหัวตรงกลางไว้ตรงนี้ แล้วก็ยกขาตรงข้างขึ้นมา
กดแล้ว เฮ้ยบาไว้อยู่นะอยู่เมื่อกี้อยู่เมื่อกี้ ซูม60 ล้าน600,000 เท่า
สูงยัง
ซูมชัดมากครับโอ้ ซูมบอกซูมบอก
โอ้ยมาไอ้นี่ แม่มีนอนแล้วเหรอ
ปล่อยไว้ปล่อยไว้
เออเออ
ลงมาลงมา
ไอ้ที่มีอยู่ไม่ได้หรอก
เอาไว้เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้บอกว่าอะไร
ลงมา ลงมา
เป็นตัว
ลงมาลงมา
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรนะดอน
แขนแขน
ตัวที่
กูยืนแล้วได้
กูได้
เฮ้ยได้ได้ได้ เวอร์เวอร์
ไอ้เหี้ยจอดตูดจอดตูดอีกจอดตูดอีก
เฮ้ย ไม่เปิด